เอายัง ออปชั่นหลักล้าน ดีไซน์เรียบหรู
เก๋ง5ประตูมาหาหนูเลยสิจ้า
ว้าว
มาพร้อมกับอากาศที่ร้อนแรง
ร้อนมาก
แต่ก็ร้อนแรงไม่เท่าโปรโมชั่นของเรา
แมนแล้ว
มาแล้วกับผู้ใดทำหา MG ZS
ค่ะ
ถามมาเยอะมากนะคะมีไหมนะคะทั้งทางเพจทาง Facebook ทั้ง YouTube
YouTube มาเบิร์ด TikTok ก็มา
แต่กี่บ่เคยมีใบบัว
ค่ะ
นะคะรถเพิ่งจะเข้ามา
จ้า
ฝากออกมารีวิวเลย
แมนเอามารีวิวกับสภาพฮ้อนๆแบบนี้
ห่อนแห้ง
แคปชั่นก็อ้อยเต็มที่
อ๋อนะคะ
บอกให้มาหาให้โทษนัดก่อนมาเด้อ
ธรรมดาที่ใด เราไม่ต้องเข้าใจผิดว่ามาจากป้ายแดงนะจ๊ะสภาพใหม่ขนาดนี้เป็นรถมือสองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จ้า เป็นรถมือสองแมน
อ้าวใบบัวเมื่อนี้มาพบกับรถรุ่นอะไรจ๊ะ
MG ZS 1.5D เกียร์ออโต้ปี 2018 ค่ะ
เอาให้เต็มที่นะคะขายบ่ได้ก็ให้มันหูไป
แมน
นะคะเปิดราคาขายอยู่ที่
455,000 บาทจ้า
ราคานี่แห้งพอแดด
บอราคาเขินว่าย่อมเยา
หยอก หยอกเล่นหยอกเล่นราคาอย่างเก๋งหาประตูงามขนาดนี้ 400,000 กว่าบาท
แมน 400,000อันแต่เก๋งธรรมดานั่นก็ราคาเกือบเท่าตัวนี้แล้วเด้
แมน
300,000 กว่าอีกหน่อยนึงก็ 400,000 แล้ว
300,000 กว่า แต่คันนี้คือราคาถือแห้งว่าแล้วเป็นอย่างคือถามหากันหลายแท้
แมน
เพิ่งสงสัย
นั่งได้หลายคนนำ
วันนี้ไขข้อสงสัยแล้วนั่งได้หลายคนด้วยแล้วก็กว้างด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ข้างหลังนี้นั่งได้ประมาณ7 คนข้างหลังห้องน้ำอีก3 ห้องในตัวรถ
โหโทษแม่นบ่
เอา แมนตัวเนาะ
ห้องน้ำทิพย์เหรอ
ปานรถไฟ
ปานห้องน้ำทิพย์
นี่รถหรือวัด
เอ้ย
ห้องน้ำเยอะไปไหน
รถ นะคะเก๋ง5ประตูลองนั่งดูแล้วสภาพแบบนั่งข้างในเหมือนนั่งรถ7ที่นั่งอะใบบัวเหมือนรถสายครอบครัว
ค่ะ แมน
SUV อย่างประมาณนี้เลยอะ
จ้ะแมน
อย่าหาว่าแต่คุยเด้อถ้าบ่เสือลองมานั่งเบิง
ขันบอเสือให้โทรมา
นะคะ โทรมาเก่งกลางเขามาโทรหาใบบัวบ่ฮับโทรหาน้องนัดโทรหาน้องนัดบ่ฮับโทรหาใบบัว
แมนก็โทรวนอยู่หันละ
โทรอยู่หั่นละ
บ่หับหลายโอ้ยบ่ซื้อแล้วบ่ได้เด้
บ่ซื้อแมงมาแล้ว
อดทนหน่อยเพราะว่ามีคนลูกค้าโทรเข้ามาเยอะมันอาจจะมีสายชนกันปึ้งปังปึ้งปัง
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือถ้าเห็นคลิปนี้พอตัดสินใจ
ไป แมน
นะคะมีโปรช่วยผ่อนให้อีกใบบัวจ๋า
1,458 บาท 12 เดือนพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษจากธนาคารดอกเบี้ย
ฮะ
0% 12 เดือน
ให้12 เดือนเลยเหรอ
12 เดือนปีหนึ่งหลดแล้วใจดีแห้ง
ป๊าดคือใจดีแถววะ 12 เดือนแรกนะคะเอาไป
แม่นยัง
หลังจากหมด12เนี่ย
ราคาหลังจาก 12 เดือนแรกเอาไปผ่อนที่ 9,000 บาท
หมดได้กูสิเศร้าหัวสัวโอ้ย
มาเอามาดูรถกันดีกว่าเนาะมาอันนี้คือสีเทาสีบอลเทา
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง สีบอลเทานะคะ
สำหรับคนไม่ชอบสีขาวสีดำสีดำรักษายากโอ้ยสีขาวกับเปื้อนง่ายเอาสีนี้ไปเลยไม่เปื้อนไม่แก่แมนเสียดซื่อๆกับงามอันเป็นห้อยกับบ่ง่ายน้ำคันเนี่ย
ใช่ สีนี่คือบ่เปื้อนง่ายแมนบ่แก่นำ
แนมไปเห็นรอยขีดข่วนรอยขอนแมวนี่แนมไปเห็นเลย
แนมบ่เห็นรอย หรือเห็นก็เห็นน้อย
แมนจ้ะมาดูที่ล้อ
มาพร้อมกับแม็กอลลอยติดรถของศูนย์ MG
ของศูนย์ MG ค่ะ
ขั้นบ่มักไล่นี่ใบบัวจ๋า
จ๋าจัดให้ซีไล่
อยากสีแบบ เอาแบบหล่อแตงแม็กแตง
ล้อแต่งแม็กแต่งให้ไปเลย
<laughs> ไม่ว่าจะเป็น
T37 RPM 1 CE 28 RE 30จ้า
ฟรี ฟรี
อันนี้ก็ฟรีเด้อ
ฟรี
มากระจกมีไฟเลี้ยวนะคะ
เขาสงสาร
ข้างใน
เขาสงสารเธอเขาพาเธอมารีวิวข้างในนี่มันหอน
บอกเลยว่าเป็นสี two-tone จ้ะ
เดี๋ยวนะ มันไม่ติดเพราะว่า นี่
มันเป็นระบบ push start
ใช่เป็นปุ่ม push start นะคะกุญแจรีโมท
แมนกุญแจต้องอยู่ใกล้ตัวเด้อ
แมนเลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กิโลภายในมีหน้าจอให้เชื่อมบลูทูธฟังเพลงได้นะคะ แล้วก็ระบบปรับแอร์เป็น manual เกียร์ จะเป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction โทรเข้าโทรออกเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ กระจกปรับข้างกระจกมองข้าง จะเป็นไฟฟ้าทั้งระบบเลยใบบัว
จ้าเอาแหกเม็ดให้เบิ้งเนี่ยค่ะเบิ้งเม็ดเนี่ยอุ้ยแน่นแน่นแหงไม่ให้ดูได้ไหมคะมันแน่นมากอู้หือ
มันแน่นแห้ง กับรถมันใหม่อ่ะใบบัว
อุ้ยไม่เคยโดนแหกเลยโอ้ยเอาหลอดบ่ล่ะใบบัว
อ่ะ
อู้ออกยากมากได้เบิ้ง
ได้บอ ถ้ามันแหกยากปานนั้นบ่ต้องแหกข้างในนะครับคือเขาเรียกอะไรนะเขาดีไซน์มาแบบมีสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะคือ
ค่ะ เขาเอิ้นว่า two-tone
แลดู แลดูเป็นตัวท็อปอ่ะ
แมนคือ
นะคะ two-tone
เข้ามานั่งข้างในคือไม่มีเบื่อ คือมองเห็นได้สองสีเนาะปกติแล้วเรานั่งรถเรามีแค่สีเดียวมาจ้ะมาดูฝั่งคนนั่งกันในเด้อนี่เห็นบอสี
ใช่ ใช่
two-tone นี่เบาะหนังคุณเด้สีดำกับสีน้ำตาลเด้เบาะเพิ่นน่ะมาดูที่เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คขอโทษนะคะมันจะแหกยากนิดนึงเนาะแหกแค่นี้พอ
จ้ะ ใช่ จ้ะ เออ
สวย
เดี๋ยวย้อนกลับมานิดนึงนะคะมาดูแผ่นเพจของ
ไป ค่ะ
MG จะอยู่ฝั่งคนขับนะคะ คือซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ แล้วก็ปกติถ้าจะเปิดฝาเครื่องนะ
จ้า
จะเปิดฝั่งคนนั่ง แต่ว่า MG ZS จะอยู่ฝั่งคนขับเด้อเหมือนรถ้ทั่วไปเลย
โอ เหมือนรถทั่วไปแต่ว่าไฟลงไฟเลี้ยวนี่ตีฝั่งขวานะจ๊ะฝั่งซ้ายซ้ายบอซ้าย
ใช่ นะจ๊ะ เดี๋ยวไปเรียนรู้กันไหมเนาะ
จ้ะ
มาเปิดด้านไทย
มีไฟถ่ายงามๆมันเปิดจังไดโอ้ยนี่ใช่ไหมเลิศไหมมันดึงเลยเหรอ
เปิดจังใส่วะเล่าอีกแล้วบ่ได้เหตุการบ้าน
บริการบ้านมา เดี๋ยวเด้ออย่าฝ่าเด้อเหตุการณ์บ้านก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมอันนี้เฮารีวิวแบบเรียวๆ
เปิดมองไซว่า เปิดบ่เป็น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเฉลยกันว่าเปิดตรงไหนมาดูฝั่งนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมันต้องเปิดได้สิ เปิดจังใสละบัดนี้ เออสั่งมันเดี๋ยวพัง
เออไปอันนี้มีเขาเรียกอะไรเซ็นเซอร์หลังนะคะ
เซ็นเซอร์หลังแล้วก็มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ
จ้ามาดูฝั่งนี้แหกเม็ดเลยจ้า
อ่ะ เม็ดอาร์คนะคะ อู้แนนอีหลีว่ะ
ค่ะ
อึ๊บ
แน่นแห้งบ่มีคน
รถไม่เคยแบบผ่านการใช้งานมาเยอะไง
แมนไม่เคยดึงดู body ของรถเลยนะคะคันนี้ไม่เคยผ่านการดึงดูเลยนี่มา
ใช่
เลี่ยงสวยงาม ไปสำหรับลูกค้าท่านใดหรือลูกค้าคนใดเนาะ
ฉันว่านะต้องสตาร์ทเครื่องก่อนแน่ๆเลย
สำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจอยากได้ไปใส่งานเหตุจังใดมีเบอร์ติดต่อใต้ลิงก์คลิปได้เลยจ้ามักไผฮักไผอยากออกรถก็ไผโทรหาผู้นั้นเด้อ
เออ แมน แมนจ้ะ
โทรหาอันน้องนัดก็ได้โปรคือกันโทรหาน้องใบบัวก็ได้โปรคือกันจ้า
มา แมนจ้ะ
มาดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะพี่นัทเป็นจังไดแน่เนาะ
โอ้โห เสียดายที่ไม่ได้ทำความสะอาดมาก่อนเนาะแต่สภาพคือดีมาก
แต่มันก็ ดีค่ะดี
คันหน้าเดิมนะคะสังเกตคันหน้าน็อตเนิร์ดไม่มีแกะนะคะฝั่งนู้นเป็นยังไงใบบัว
จ้า ฝั่งนี้ก็งามคือกันค่ะน็อตฝากระโปรงร่องแก้มไม่มีแกะไม่มีถอดเด้อ
ฝั่งนั้น ไอ อันอย่างนะเขาเอ่นว่าอย่างแผ่นกันความร้อนยังใหม่อยู่เลย
แผ่นกันความร้อน จ้ะ
จ้ะมา
มา
กับคันนี้นะคะ MG ZS นะคะรถในฝันของใครหลายๆคนถ้าผู้ใดบ่ได้ฝันก็
จ้ะ ไปนอนซะ <laughs> ถ้าผู้ใดบ่ได้ฝันเฮาก็ไปนอน
เสียดายฝัน
<laughs> สิได้ฝัน
โอเคอ้าวเปิดราคาขายอยู่ที่
455,000 บาทจ้า
ออกรถใช้เงินดาวเพียงแค่
0 บาท
นี่ละกูว่ามันสิขายได้มองนี่ละ นะคะแต่ระวังเมียเจ้ามาดูเจ้าดูเจ้าต้องดูคนเดียวนะถ้าเมีย
เบิ่งผู้เดียวเด้ออย่าให้เมียเห็นเด้อ
ใหญ่เมียเห็นอ้าวนะคะแล้วก็ที่สำคัญโปรช่วยผ่อน12 เดือนแรกเอาไปผ่อนเพียงแค่
4,300 บาท
หลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
5,900 บาทจ้า
จ้านะคะแล้วก็โปรโมชั่นจาก SCC ค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีพรบให้จัดส่งรถถึงบ้านก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายกองเครื่องถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคันรับประกันหลังการขาย
เฟร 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 ฟรีจ้า 1 ปีเต็ม
ดาบิวสมาร์ท
อีก1 ปีเต็มจ้า
แล้วก็ลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์อีก
1 คั
ซ้ำนั่นยังใบพบพ่อนะ
น ค่ะ
ช่วงน้ำมันแพงๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกมูลค่า
1,000 บาทจ้า
จะอ้าวฝาก FC ใน MG ว่าสัน
มาสำหรับ FC ที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสงสัยว่าไอ้ฝากระโปรงมันเปิดยังไงก็ให้กิ้งกังหรือให้โทรเข้ามาให้อัดให้ดูก็ได้เด้อถ้าใครชอบการรีวิวของพี่นัทและน้องใบบัวก็กดไลค์ให้ด้วยแต่ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดกระดิ่งหรือกด
ใบบัว อ่ะ จ้ะ จ้ะ
Subscribe กิ้ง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 ไว้ด้วยนะจ๊ะ
แต่มั่นใจนะว่ามันบ่ได้พังดอก
มันบ่ได้พังแต่เฮายังเปิดบ่เป็นเฮาอันนี้เฮาบ่ได้เหตุการณ์บาดไม่ลีเฮารีวิวแบบเรียวๆเนาะเพิ่งเห็นนำกัน
แต่เปิดบ่เป็น ผู้ใดเปิดเป็นก็คอมเมนต์เขามาบอกแน่
ใช่อันนี้ก็คือเพิ่งเห็นด้วยกันเนาะรถเพิ่งเข้าเราก็จวดมาเลย
ใช่ ก็บอกแล้วว่ารถคันแรกที่เคยรีวิวที่เป็น
แมน
SIZX เนาะ
แมนจ้ะราคากะโอเคเลยตาม
จ้ะ ราคาย่อมเยานะคะ
แมน
เบอร์โทรลิงก์ไลน์
อ่ะ
Facebook อยู่ด้านบนส่วน YouTube อยู่ด้านล่างเลือกทักเลือกโทรหาพวกเราได้เลยนะคะต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาให้ถึงที่
แมนจ้า ค่ะ ฟรี
ส่งรถฟรีถึงบ้าน
จ้า
จวด
จวด